การจ่ายเงินอุดหนุนเงินกู้เพื่อการแก้ไขปัญหาเยียวยา และฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสติดต่อไวรัสโคโรน่า 2019 โรงเรียนบ้านเชิงดอยดอยสะเก็ดศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ได้ดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือเพื่อบรรเทาค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาให้กับผู้ปกครองและนักเรียน จำนวน 2,000 บาท ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 ของกระทรวงศึกษาธิการ ทางโรงเรียนได้สำรวจความต้องการของผู้ปกครองด้านการให้ความช่วยเหลือ โดยได้ดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีจำนวน 232 ราย และได้จ่ายเงินสดแก่ผู้ปกครองจำนวน 743 ราย โดยที่ผู้ปกครองได้แสดงความคิดเห็นต่อการรับความช่วยเหลือในครั้งนี้
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีค่ะ จะได้รับเงินอุดหนุนครั้งนี้ และจะนำไปใช้เป็นอุปกรณ์การเรียนของเด็ก และนำไปใช้จ่ายส่วนตัวของเด็ก ขอให้มีโครงการอย่างนี้ต่อไปนะคะ
โครงการ 2,000 ก็เป็นโครงการที่ดี เพื่อจะเป็นการลดรายจ่ายให้กับผู้ปกครอง นอกจากนั้นเงิน 2,000 นี่ก็ยังสามารถนำไปประกอบอาชีพเสริมให้แก่ผู้ปกครองได้ อยากจะให้มีโครงการนี้ต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะ โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีค่ะ ซึ่งอยากจะให้มีต่อไปนะคะ เพราะว่าช่วงเรียนออนไลน์เด็กๆอยู่กับบ้านกับผู้ปกครอง 100% นะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร ค่าน้ำ ค่าไฟต่างๆ ก็เงินส่วนนี้มาช่วยสนับสนุน ก็ช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ